สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริรักษ์ โพธิ์สวัสดิ์
ดิฉันนางสาวประภาดาสุโคตร
ดิฉันนางสาวอัญเรศ เลียงคู่
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีไปชมกันเลยค่ะ
เป้าหมายในการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ความเป็นมาและความสำคัญ คณิตศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการคิด และเป็นเครื่องมือสำคัญต่อศักยภาพของสมอง จุดเน้นของการเรียนการสอนจึงจำเป็นต้องเน้นให้จดจำข้อมูลทักษะพื้นฐาน เป็นการพัฒนาให้ผู้เรียนได้มีความเข้าใจในหลักการและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ และมีพื้นฐานเพียงพอที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ใหม่ๆ นักเรียนจะต้องได้รับประสบการณ์ที่หลากหลาย ที่จะช่วยให้เกิดความเข้าใจจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้วยตนเอง เช่น การสืบค้น การคาดเดา การตรวจสอบ และการชี้แจงเหตุผลในกิจกรรมการแก้ปัญหาที่มีการแลกเปลี่ยนความคิด ได้อธิบาย อภิปราย และการชี้แจงเหตุผล จะเป็นการพัฒนาความสามารถและกระบวนการแก้ปัญหา และยังช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาความสามารถในการให้เหตุผล ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถการแก้ปัญหาร่วมกันกับผู้อื่นได้ ดังนั้น การสร้างพื้นฐานที่ดีทางคณิตศาสตร์ให้กับผู้เรียน จึงถือเป็นการวางรากฐานสำหรับการพัฒนาประเทศอีกแนวทางหนึ่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักการ วิธีการและการดำเนินงาน มีทักษะประสบการณ์ในงานอาชีพ สอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการประกอบอาชีพ มีทักษะการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา ทักษะด้านสุขภาวะ และความปลอดภัย ตลอดจนทักษะการจัดการความสามารถสร้างอาชีพ และพัฒนาอาชีพก้าวหน้าอยู่เสมอ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือวิถีการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสมกับตน สร้างสรรค์ความเจริญต่อชุมชน ท้องถิ่น และประเทศชีวิต สอดคล้องกับจุดประสงค์รายวิชาคณิตศาสตร์ พื้นฐานอาชีพเพื่อให้ 1. รู้และเข้าใจเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร สถิติเบื้องต้น การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง การวัดตำแหน่งและการวัดการกระจายของข้อมูล 2. มีทักษะกระบวนการคิดและแก้ปัญหาเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวและระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร สถิติเบื้องต้นการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง การวัดตำแหน่ง และการวัดการกระจายของข้อมูล และนำไปประยุกต์ในงานอาชีพ 31 มีเจตคติและกิจนิสัยในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ อย่างเป็นระบบ และมีความละเอียดรอบคอบในการปฏิบัติงาน วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาเป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 2. เพื่อศึกษาระดับเป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 3. เพื่อฝึกให้เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน คาดว่าจะได้รับ 1. ได้ศึกษาเป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 2. ได้ศึกษาระดับเป้าหมายชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 3. ได้ฝึกให้เกิดทักษะการคิดเชิงระบบ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 4. ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
วิธีดำเนินการ การศึกษาค้นคว้าเรื่องเป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ดำเนินการดังต่อไปนี้ ตอนที่ 1 การศึกษาเป้าหมายในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ตอนที่ 2 ระดับเป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ตอนที่ 1 การศึกษาเป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 1.1 การศึกษาเป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี มีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ 1. ศึกษาเรื่องที่คณะผู้จัดทำสนใจ 2. เลือกหัวข้อที่จะนำไปสู่การสัมภาษณ์ 3. นำเรื่องที่สนใจไปสัมภาษณ์ 4. ได้กรอกแบบสอบถาม 1.1.1 กลุ่มผู้ให้ข้อมูล ได้แก่ นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 50 คน 1.1.2 เครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมเก็บข้อมูล ได้แก่ แบบสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้าง 1.1.3 การวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิเคราะห์ข้อมูลจากผลสัมภาษณ์ วิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ความถี่ ตอนที่ 2 ระดับเป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 2.1.1 กลุ่มผู้ให้ข้อมูล ได้แก่ นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 30 คน ที่ไม่ใช่กลุ่มผู้ให้ข้อมูลเดียวกันกับการสัมภาษณ์ 2.1.2 เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ได้แก่ แบบสอบถาม 2.1.3 การวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิเคราะห์ข้อมูลจากผลสัมภาษณ์วิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ความถี่ ร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน
นะคะจะเป็นการสัมภาษณ์นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะมีแผนว่าจะเรียนต่อปริญญาตรีนะคะสาขาบัญชีค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เพราะว่าจะต่อ
ทำงานนะคะ แล้วก็ถ้าแบบจบปวชก็คือทำงานเลยใช่ไหมคะ แล้วน้องล่ะ น่าจะเรียนต่อปวสใช่ไหมคะสาขาอะไรคะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะต่อปตรีค่ะ สาขาการบัญชีค่ะ ทำงาน เรียนต่อในชั้นระดับที่สูงขึ้นค่ะ
ค่ะพอจบแล้วนะคะ หนูก็จะออกไปพักอยู่ที่บ้านก่อนค่ะ แล้วก็จะสอบกพไปด้วยค่ะ แล้วก็ สอบกพไปด้วย แล้วก็จะหางานทำ ด้วยค่ะ
เป้าหมายในชีวิตเหรอคะ ที่มีงานรองรับแล้วจบไปก็จะได้ไปทำงาน
ค่ะเป้าหมายในการใช้ชีวิตนะคะก็คือ สอบติดข้าราชการค่ะ
สำหรับเรานะคะ จบไปแล้วก็มีแผนว่าจะเรียนต่อเสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ทำงานประจำไปด้วยจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
แผนภูมิที่ 4.1 แสดงจำนวนและข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม จำแนกตามเพศและระดับการศึกษา ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงร้อยละ 86.64 รองลงมาเป็นเพศชายร้อยละ 13.33 ตามลำดับ และระดับการศึกษา ระดับปวช 1-3 ร้อยละ 96.64 ระดับปวส 1-2 ร้อยละ 3.33 ตามลำดับ แผนภูมิที่ 4.2 ผลการวิเคราะห์แนวคิดของเป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคต ของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พบว่าโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อ โดยเรียงลำดับจากมากไปน้อย 3 อันดับแรก คือ ไปเที่ยวค้นหาสิ่งน่าสนใจใหม่ๆ รองลงมาเป็นการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น และหยุดพักเพื่อทบทวนตัวเองว่าอยากทำอะไรต่อไปตามลำดับค่ะ
สรุปผลการดำเนินงานจากการสัมภาษณ์เป้าหมายการใช้ชีวิตในอนาคตของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามโดยเรียงลำดับความถี่มากไปหาน้อย 10 อันดับได้แก่ 1. ไปเที่ยวค้นหาสิ่งที่น่าสนใจใหม่ๆ 2. เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น 3. หยุดพักเพื่อทบทวนตัวเองว่าอยากทำอะไรต่อไป 4. ทำงานและเรียนต่อควบคู่กันไป 5. ทำธุรกิจส่วนตัว 6. สอบข้าราชการ 7. แต่งงานสร้างครอบครัว 8. ทำงานต่างประเทศ 9. เรียนต่อต่างประเทศ
10 ทำงานโรงงาน
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ